เวสต์แฮมขุนค้อนเปิดก่อน แต่ไม่รอดโดนสิงห์บลูเชลซีอัดคาบ้านไป 1-5 โคตรจะโหดสมราคาแชมป์โลกเลยอะทุกคนคิดว่าใครโดดเด่นที่สุดในเกมนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันนะ ส่วนตัวผม เจาเปโดเลย แล้วใครเล่นแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกนะ เจาเปโดได้ไป 12 คะแนนผลงานยิง 1 จ่าย 2 แล้ว 5 ประตูของเชลซีมาจาก 5 คนเลยนะ ทั้งเจาเปโด เอนโซ ชาโลบา เนโต แล้วก็ไคเซโด ใครเลือกเข้าทีมแฟนตาซีก็ช่ำๆกันไป ใครอยากมาร่วมลีกแฟนตาซีกับไอจงก็มาร่วมได้ครับ V0TT42 มีของรางวัลแจกทุกเดือนนะ แล้วที่น่าเป็นห่วงที่สุดในเกมนี้คือเกแฮมพอตเตอร์ครับโค้ชของเวสต์แฮมอดีตโค้ชของเชลซีด้วย โดนลูกทีมเก่าเข้ามาอัดคาบ้านถึง 5 ประตูต่อ 1 เลย แล้วพอตเตอร์คุม 2 เกมแรกในซีซั่นนี้เกมแรกแพ้ซันเดอร์แลนด์ไป 3-0 เกมนี้โดนไปอีก 5 2 เกมเสียไป 8 ประตู ดูทรงนะอังเก้ที่เพิ่งเก็บของโดนสเปอร์ไล่ออก ทิ้งของไว้ที่ลอนดอนครับ เตรียมมาแทนเวสต์แฮมได้เลย ตอนนี้เชลซีก็มี 4 แต้มขึ้นเป็นจ่าฝูงชั่วคราวนะ ผมบอกเลย น้องๆแชมป์เก่าเชลซีรุ่นใหม่นี้ ขอมาถล่มบัลลังก์พี่ๆลิเวอร์พูลแมนซิตี้อาร์เซนอลแน่นอน ลุ้นยาวๆครับเชลซีผมว่าน่ากลัวมาก